สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับคุณแจ๊ค
กับ World History
ตอนนี้เป็น EP ที่
ตอน 4
4 แล้วนะครับ ไหนลองบอกคร่าวๆหน่อยเดี๋ยวว่าดู World History ของคุณเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะ
World History นะฮะรายการนี้เราก็จะนำเรื่องที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เนี่ยมาพูดไม่ว่าจะเป็นทั้งสากล
อืม
และประวัติศาสตร์ไทย
อื
อ่า
ม ก็คือรอบโลกว่างั้น
รอบโลกเลย
คือที่ผมถามคุณไม่ใช่อะไร คือ EP 1 2 3ที่ผ่านมาเนี่ย อย่างที่เราบอกไปใน EP ที่ 3 ว่ายอดดูนี่ถล่มทลาย
ถล่มทลายจริงๆนะครับ
<laughs> น้อยมาก ซึ่งใน EP ที่ 4 เนี่ย เราก็เลยคิดว่าเรามาพูดเรื่องที่มันแบบ mass mass หน่อย
อ่า
ซึ่งคนน่าจะพอรู้จักหน่อย
อ่า
คือมั่นใจว่าถ้าเอ่ยชื่อคนคนนี้ไปเนี่ย คนต้องรู้จักแน่นอน
ถูกต้อง
นั่นก็คือเรื่องอะไรครับ
Hitler's Foreign Policy ฮะ
ฮิตเลอร์
ถูกต้อง
เรื่องของชายคนนี้เลย
เรื่องของชายคนนี้เลย
คือตั้งแต่ EP ที่แล้วที่เราบอกเนี่ย ตั้งแต่เอาหลังจากสนธิสัญญาแวร์ซายน์นะฮะเป็นต้นมาเนี่ย ตอนนั้นฮิตเลอร์ยังไม่ค่อยมีบทบาท
ถูกต้อง ฮิตเลอร์ยังไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่
แต่ในช่วงที่เป็น Abyssinia เนี่ย Crisis เนี่ย
เขาเริ่มมามีบทบาท
เขาปรากฏตัวแล้วนะครับ ยังไงครับคุณเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ่าฮิตเลอร์นะเข้ามาในปี 1933
อืม
เข้ามาเป็นผู้นำของเยอรมัน
อืม
ในใต้พรรคที่ชื่อพรรคนาซี
ครับผม ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นจะเป็นพรรคกรรมกร
ถูกต้องนะก็จะเป็นอย่างนั้นไป
เยอรมันนะ
ซึ่งพอฮิตเลอร์เข้ามาเนี่ยเขาก็สัญญาว่าเขาจะแนะนำให้ประเทศเนี่ยไปอยู่จุดที่สูงขึ้นกว่าเดิม
เหมือนนโยบายหาเสียง
ประมาณนั้นซึ่งพอเขาได้เป็นผู้นำประเทศแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็ทำอย่างนั้นจริง
คือเขาไม่ได้แค่พูดนะเขาต้องเราต้องบอกก่อนว่าคนส่วนใหญ่อะไม่รู้ว่าฮิตเลอร์เนี่ยคือจริงๆเป็นนายกด้วยนะ
ๆอ่า
ได้รับเลือกจาก
แล้วเรื่องแบบถูกต้องนะ
อ่ะ
ไม่เหมือนใคร ไม่ได้ตืด
<laughs> ตืด โอเค
เราก็อาจจะตืด
โอเค ก็คือเขาได้รับเลือกอย่างถูกต้อง
รับเลือกอย่างถูกต้องนะฮะเป็นนายกจริงๆนโยบายแรกของเขานะฮะก็คือการนำสนธิสัญญาแวร์ซายน์ออกจากเยอรมัน
อือฮึ ทำไมต้องเอาออก
เพราะว่าจำได้ไหมว่าสนธิสัญญาแวร์ซายน์เป็นสนธิสัญญาที่ใช้คำว่าเขาเรียกว่าอะไรกดขี่เยอรมันเลยว่าได้
อือฮึ
ซึ่งพอหลังจากเยอรมันเจอสนธิสัญญาแวร์ซายน์เนี่ยเขาด้อยลงไปเยอะ
ก็หลายเรื่อง ไหนจะต้องใช้หนี้ไหนจะต้องแบบถูกจำกัดกำลังทหารอะไรก็ว่าไป
ใช้หนี้ ถูกต้อง ซึ่งพอฮิตเลอร์เนี่ยเขาอยากจะเอา Treaty of Versailles ออกไปเนี่ย
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือ การนำทหารของเขาเนี่ยเข้าไรน์แลนด์
ก็คือในสนธิสัญญาแวร์ซายน์เนี่ยไอ้ไลน์แลนด์อยู่ในฝรั่งเศส
อยู่เยอรมัน
อยู่เยอรมัน
ใช่
แต่ฝรั่งเศสเป็นคนขอ ว่าห้ามมีกำลังทหารในไลน์แลนด์
ถูกต้อง
อันนี้คืออยู่ๆนำเข้าไปเลย
ไม่อาจจะไม่ถึงกับอยู่ๆเพราะว่าเกิดขึ้นหลังจากที่เขารับเลือกเป็นนายกแล้วเนี่ย3 ปี
อ๋อไม่ใช่ว่าปีเดียวฉุกละหุกอะไร
อ่า
คือหลังจากที่เขาประกาศว่าเขาจะเอาสนธิสัญญาแวร์ซายน์ออก แล้วถัดไปเขาถึงจะเอาทหารเข้าสู่ไลน์แลนด์
ถูกต้องนะเป็นในปี
อืม
1936
อืมโอ้ถัดมาหลายปีเหมือนกันนะ
หลายปีเหตุการณ์นี้เรียกว่า remilitarization of Rhineland
อืมตอนนั้นฝรั่งเศสว่าไงมั้ง
ตอนนั้นฝรั่งเศสก็ช่วงนั้นน่ะมันเกิดเรื่อง Abyssinia Crisis
อืมเลยยุ่งอยู่
มันยังยุ่งอยู่ซึ่งฮิตเลอร์เห็นว่าเออใช้เวลาเนี้ย
ยุ่งอยู่
น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสม
อืม
อิตาลีเอ้ยไม่ใช่ฝรั่งเศสกับอังกฤษอะยุ่งอยู่กับอิตาลี
อืมเลซ่าฟันตอนนั้น
เลสฟรานใช่ สอง แอนชลัส แอนชลัสก็คือการรวมคนเยอรมัน จากต่างประเทศเข้ามาอยู่ในเยอรมัน
ก็คือเหมือนกำลังรวมสร้างชาติอะไรประมาณนั้น
ประมาณนั้น ซึ่ง มันมีเหตุการณ์หนึ่งในปี 1933 ที่ฮิตเลอร์เนี่ยเขาได้พยายามแอนชลัส
เคยทำในปีนั้นเลยหลังจากที่ได้รับเลือกตั้ง
ใช่ ถูกต้องซึ่ง ล้มเหลว
ล้มเหลวด้วย
ล้มเหลวเพราะว่ามุสโสลินีกับฮิตเลอร์เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะ
อืมมุสโสลินีนี่คือใคร
ผู้นำอิตาลี
อ๋อตอนนั้นพยายามจะเกี่ยวเชื่อมโยง เป็นพันธมิตรกัน
คือเขา ไม่ถึงกับขนาดนั้นคือเหมือนฮิตเลอร์เนี่ยเขาต้องการจะ นำคนจาก ประเทศอื่นเนี่ยมาอยู่ประเทศเขา ใช่ไหมเพราะว่าต้องการรวมซึ่ง
อืม
แน่นอนว่ามันทำไม่ได้ซึ่งมันก็ต้องมีการต่อสู้ ซึ่งพอมีการต่อสู้ปุ๊บอ่ะอิตาลีเขาก็มาช่วย อ่า ไม่ได้ช่วยเยอรมันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าสนธิสัญญาแวร์ซายน์
ยังไม่เป็นพันธมิตรกันเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราคุยเรื่อง Abyssinia Crisis เนี่ย สุดท้ายแล้วอิตาลีอ่ะมาทำสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรกับเยอรมัน
ถูกต้อง
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดก่อน
เปิดก่อนใช่
ครับผมแสดงว่าอิตาลียังถือสนธิสัญญาแวร์ซายน์อยู่
ใช่
ยังไง
แอนชลัสเนี่ยนะเกิดขึ้นอีกครั้งในปี 1938
ประมาณ5 ปีหลังจาก1933
ถูกต้อง คือแอนชลัสเนี่ยเกิดขึ้นในออสเตรีย
ออสเตรียอีกแล้ว
ออสเตรีย
นี่มันจุดเริ่มต้นแห่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่ง ช่วงนั้นเนี่ยมี คนคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้นำออสเตรียชื่อ ชาชนิก
ทัชนิก
ถูกต้อง เขาเป็นผู้นำออสเตรียในสมัยนั้น ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยออสเตรียมีปัญหาทางเรื่องการเมือง
ก็เหมือนมีบ่อยนะออสเตรีย
มีบ่อย ซึ่งเขาก็เลยแบบอยากให้ฮิตเลอร์มาช่วย
นี่คือที่มาของคำว่าชักศึกเข้าบ้าน
ใช่ครับว่าก็เลยอยากให้ฮิตเลอร์เนี่ยมาช่วยหน่อย
ครับผมฮิตเลอร์ไปช่วยอะไรบ้างตอนนั้น
ฮิตเลอร์เข้ามา
อืม
แล้วบอกว่า คุณเนี่ยต้องให้คนที่ชื่อว่าซีสปินควดเนี่ย เป็นรัฐมนตรี กระทรวงกลาโหม ก็คือคุมทหาร
คุมกำลังทหารไปเลย
ใช่
คนคนนี้คือใคร
ซีเซนขวดก็คือบุคคลในพรรคนาซีนั่นแหละเขาก็เป็นบุคคลหนึ่งนั่นแหละ
อืมก็เป็นคนเหมือนเป็นลูกน้องฮิตเลอร์อะ
เป็นลูกน้องฮิตเลอร์ใช่
แต่เป็นคนออสเตรียด้วยไหม
ไม่ใช่ฮะเขาอยู่กับนาซี
อยู่กับนาซีแต่ว่า
เขามาพร้อมกับตอนที่ชัชนิกให้
โอเคเชิญมาแล้วฮิตเลอร์ก็เลยเสนอว่าไอ้คนเนี้ยต้องคุม
เชิญมา ต้องคุมกำลังทหารของออสเตรีย
กำลังทหาร แล้วออสเตรียให้ไหม
ไม่ให้
ให้ก็แปลกแล้ว
ให้ก็แปลกอะให้
<laughs> เออ
ประเทศอื่นมาคุม
ใช่
ชัชนิกเขาไม่ให้ แต่ว่า เขาสู้ไม่ได้
อื
ถ้าเพราะว่าถ้าเกิดไม่ให้เนี่ยมันก็อาจจะเสี่ยงต่อการสู้ซึ่งถ้าเกิดสู้ก็สู้ไม่ได้
ม สู้เยอรมันไม่ได้
เยอรมัน อิตาลีอะไรอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดมองแล้วเนี่ย ออสเตรียอยู่ตรงกลางอิตาลีอยู่ตรงนี้เยอรมันอยู่ตรงนี้
เหมือนศึกสองด้าน
ถูกต้อง
คุ้นๆนะ
ซึ่งตอนแรกคุณ
เหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยนะ
ซึ่งออสเตรียสู้ไม่ได้
ครับผม
เขาเลย
ทำไง
เปิดอย่างหนึ่งที่เรียกว่า plebiscite plebiscite เหมือนโหวต
โหวต
โหวต
โหวตอะไรฮะ
โหวตว่า เยอรมันควรมา คุมออสเตรียไหม
อืมเอาแบบว่ายังไม่ต้องรู้ผลนะจิตใต้สำนึกนะ
ใช่ได้
ต้องโหวตด้วยอ่ะ <laughs> คุณเป็นประเทศของคุณคุณจะบอกว่าเหมือนเราบอกว่าเอ้ยเรามาโหวตกันไหมให้อ่า
อเมริกามายึดประเทศ
เออให้มาคุมประเทศเรา
มันเป็นอย่างนี้มากกว่าคุณว่า มันเหมือนกับว่า เหมือนชัชนิกอ่ะอันนี้คิดเอาเองนะ เป็นข้อสมมติฐาน
อืม
แจ๊ดคิดว่าชัชนิกน่าจะใช้ความเป็นธรรมความยุติธรรม มาพูดเช่น สมมุติเขาตั้งโหวตแล้วคนออสเตรียเลือกว่าไม่ให้เยอรมัน คุมประเทศเนี่ย ฮิตเลอร์ยังกล้าหน้าด้านคุมประเทศเขาอีก
อ่าจะใช้ระบบประชาธิปไตย
อะไรประมาณนั้น
อืม
คือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดมึงหน้าด้านอยู่ได้ก็โอเคอะไรอย่างนี้
อืมแต่ผมว่าฮิตเลอร์ไม่น่าสน
ไม่น่าสนใช่ไหม
จะไม่ชอบก็เรื่องของแก
แต่แจ๊ก็เห็นด้วยกับคุณที่ว่าต้องโหวตอยู่แล้วประเทศของคุณเองนะ
อืม
ซึ่งคุณรู้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ที่โหวตให้เยอรมันมาคุมประเทศ
โหวตให้มาคุมใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ถ้าโหวตให้มาคุมจริงๆผมว่าไม่น่าจะให้มาคุมผมว่าน่าจะ5%นะ
97
ให้เยอรมันมาคุม
ใช่ ใช่
เดี๋ยวคนออสเตรียเขาคิดอะไร
คือ ครูที่สอนแจ๊ดมาเขาบอกว่าน่าจะมีการโกง
อ๋อคุณคุณนะคุณคุณ
ไม่น่า คุณนะคุณ
โอเค
แต่อันนี้แบบ มันเกินไปอ่ะ97%บ้าไปแล้วหรือเปล่า
อ่าสมมติว่าเป็นผลโหวตของไทย
เออ
เราโหวตให้คนไทย เลือกว่าจะให้อเมริกามาคุมแล้วผลโหวตมา 97%
ใช่
คุณจะเชื่อเหรอ
ไม่เชื่อคืออย่างมันเกินไปอ่ะ
คือถ้ามันแบบสัก55
อะไรประมาณนั้นยัง
45อะไรอย่างเงี้ยนะ
97นี่มันเกินไปก็เลยคิดว่าฮิตเลอร์เนี่ยอาจจะมีการโกง
ล็อกผลล็อกผล
อ่า
แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
ชาชนิกลาออกจากการเป็นผู้นำและซีซินโคดก็เข้ามาแทน
ไม่ ไม่น่าเป็นผู้นำตั้งแต่เชิญเยอรมันมาแล้ว ไอ้นี่ก็เลยไอ้
คือแบบพลาดนะ
C in court ก็เป็น
เป็น
กลาโหมที่บอกเมื่อกี้
ผู้นำเลยเพราะว่าชาชนิกเป็นผู้นำใช่ไหมแล้วก็ลาออก
ขึ้นเป็นผู้นำเลย
ก็ไม่มีใครไปแทนเขา
นี่ ฮิตเลอร์แต่งตั้งไว้แหละ
ฮิตเลอร์แต่งตั้งซีซินโคด
โอ้โหหนัก
หลังจากนั้นน่ะ ซีซินโคดก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำออสเตรีย
ทีนี้ไม่ใช่แค่คุมทหารแล้วคุมทั้งประเทศ
คุมทั้งประเทศนะ
ครับ
สำเร็จ อาชนิกเอ Anschluss
ก็คือเรียบร้อยได้มาเลย
การรวม
รวมประเทศ
อย่าใช้คำว่ารวมประเทศใช้คำว่ารวมคน
รวมคน
รวมคน
จะรวมประเทศไม่ได้เพราะมันออสเตรียมันไม่ใช่เยอรมัน
มันออสเตรียใช่ยังไง ชาชนิกเนี่ยก็หายสาบสูญไป
ตายไหมถามจริง
ไม่ต่าง
เหมือนใครบางคนจาก <laughs> เซ็นทรัลฟันพอข่าวหลุดลาออก
ลาออกแต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับว่าทุกคนรู้
อืม
เหมือนกับว่า เพราะว่าคุณอย่าลืมที่จะพูดไงเขาให้โหวต
เข้าใจ
ประชาชนทุกคนต้องรู้อยู่แล้วอะไรประมาณนั้น
แล้วมันไม่เกิดจลาจลหรือว่าอะไรนะเพราะว่าในความรู้สึกผมอยู่ๆคนชาติอื่นมา ยึดเรียบร้อยแล้วอ่ะ
คุณอย่าลืมนะว่าคนออสเตรียพูดเยอรมันเยอะนะ
อ่ะรู้อันนี้รู้
ซึ่ง พูดอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เกิดข้อสันนิษฐานได้ว่าเขาอาจจะอยากให้ประเทศที่ใช้ภาษานั้นจริงๆมาคุมเหมือนเราหรือเปล่าเช่นสมมติ ประเทศเราเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษสมมตินะ
อ่า
แต่เราเป็นประเทศที่แบบ ไม่ค่อยโอเคแล้วช่วงนั้นมีปัญหาการเมืองด้วยและอังกฤษจะมาคุม เราใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษา เขาเรียกราชการเราไม่มีภาษาราชการของตัวเราเอง
อันนี้ก็มีตัวอย่างไงจากพวกเพื่อนบ้านเรานี่ไงที่ถูกเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสเป็นอังกฤษ
ใช่ไหม
สุดท้ายก็มีภาษา
อังกฤษฝรั่งเศสใช้
อังกฤษฝรั่งเศสที่ใช้ คือผมจะบอกว่าอย่างออสเตรียกับเยอรมันเนี่ยถ้าย้อนไปที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างมีความสัมพันธ์ต่อกันอยู่แล้ว
ใช่เป็นเพื่อนกันนะ
เพราะว่าเขาร่วมรบ
ใช่
คือออสเตรียเป็นคนเริ่มสงครามจะบอกอย่างนี้
ถูกต้อง
แต่คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเหมือนแพ้ตอนนั้นนะ
อ่า
คือเยอรมันเลยนะ
ใช่
ถูกประกาศว่าแพ้สงครามด้วยซ้ำ
แล้วคือแบบ แต่มันก็ยัง มันยังมีหลายข้อ ที่มัน ไม่ใช่
ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน
มันไม่เคลียร์มันไม่ชัดเจนแล้วมันไม่ใช่ แต่สุดท้ายผลสรุปก็คือออสเตรียก็เป็น ใช้ว่าเมืองขึ้นไม่ได้เพราะมันไม่ถึงกับเมืองขึ้น เอาเป็นว่าเป็นประเทศที่แบบโดนเยอรมันดูรอบๆแต่ว่ายังมีความเป็นออสเตรียอยู่
อยู่ภายใต้ปกครองของเยอรมัน โอเค
อะไรประมาณ
มันจะไม่เหมือนกับเมืองขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นเมืองขึ้นเนี่ยคือทุกอย่าง
ต้องเป็นเหมือนประเทศนั้นเลย
ถูกต้อง
แต่นี่เขาก็ยังคงความเป็นออสเตรียก็ยังดีคิดในแง่ดีก็ยังดี
โอเค ครับผม แล้วไงต่อครับ
จบเรื่องแอนชลัส อ่า
ต่อข้อต่อไปนี่คือนโยบายของฮิตเลอร์นะ
ฮะ
โอเคข้อต่อไปครับ
ต่อไปก็คือ ซาแลนด์กลับมาประเทศเยอรมัน
อื
มีใครจำซาแลนด์ได้ไหมฮะ
ม ย้อนไปไกลมากคือลาแลนด์ซาแลนด์ไม่เหมือนไม่ใช่ที่เดียวกันนะฮะ
ย้อนไปไกล ไม่ใช่ที่เดียวกัน
คือลาแลนด์เนี่ยอยู่ในเยอรมันแต่ว่าติดอยู่เหมือนเป็นพรมแดนกับฝรั่งเศส
ใช่ครับ
แต่ซาแลนด์ยังไงฮะ
ซาแลนด์ก็คือเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หา
แร่แร่
สามารถหาแร่ธรรมชาติได้เยอะมากของเยอรมัน
อืม
ซึ่งในสนธิสัญญาแวร์ซายเขาได้กล่าวไว้ว่าซาแลนด์เนี่ยจะถูกควบคุมโดย League of Nations โดยเวลาเป็นเวลา
อืม
15 ปี
ครับผม
ซึ่งหลังจาก 15 ปีเนี่ยจะมีการโหวตเกิดขึ้นว่าเมืองเนี้ยจะอยู่ฝรั่งเศสหรือเยอรมัน
คือ15ปีอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ว่าไม่ได้แปลว่าจะคืนเยอรมันนะ
ไม่ได้จะคืน
แค่โหวตว่าจะไปอยู่ที่ไหนต่อเท่านั้นเองอ่ะยังไงต่อ
ใช่ ซึ่ง ฮิตเลอร์เขา ต้องเอาซาแลนด์กลับมา
คือณตอนนี้ผมพูดเลยว่าถ้าฮิตเลอร์กล้าเอากำลังทหารเข้าไปลาแลนด์แล้วการเอาซาแลนด์คืนไม่น่ายากแล้ว
ไม่น่ายากซึ่งเขาก็ทำอย่างนั้น
ครับผมก็ได้คืน
ใช่ ก็ได้คืนกลับมา
คือต้องบอกเลยว่าถ้าเราเป็นคนเยอรมันเราจะเห็นนะว่าโอ้นี่เขาพูดจริงทำจริง
พูด ใช่
เราก็ต้องศรัทธาแล้วนะ
ศรัทธา
อืม
พูดจริงทำจริง
อืม
หนึ่ง ช่วยประเทศด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตได้เลยว่าคนเยอรมันจะค่อนข้างรักฮิตเลอร์นะ
ดู ต้องรักนะเพราะว่า เขาค่อนข้างมีความชัดเจนนะแล้วก็ ดูน่าเชื่อถือมากๆมีความเป็นผู้นำสูงมาก
อ่าใช่ ก็จะเป็นอย่างนั้นมีความแบบ ใช่ แต่ละครั้งที่เขาปราศัยเนี่ย สามารถรู้ได้เลยว่าความเป็นผู้นำของเขาสูงเพราะแจ๊ก็เคยดูเหมือนกัน
ๆอืม อืม
สิ่งต่อไปที่เราจะพูดก็คือ appeasement
ครับผม
appeasement เนี่ยนะเป็นความคิดเนี่ยมาจากเนวิลแชมเบอร์เลนนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ
อังกฤษ
เขาเนี่ยมีความคิดที่ว่าเขาเนี่ยอยากจะสงบ
คือไม่อยากก่อสงคราม
เพราะว่า ไม่อยากจะออกสงครามแล้วเขาเนี่ยรู้ว่า League of Nations ช่วยอะไรไม่ได้
ก็ตัวอย่างก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่มันชูเรีย
ใช่
อาบิสซิเนียจนมาเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้ ให้คิดง่ายๆ สมมติคุณเป็นเยอรมันใช่ไหม
อ่าฮะ
แจ๊ดเป็นอังกฤษ คุณอยากจะก่อสงครามมากเลย แต่แจ๊ดบอกคุณว่าคุณกวาง คุณอยู่สงบของคุณ แต่ว่าคุณเอาประเทศนี้ไป
อ่าจริงๆถ้าพูดกันตามตรงเอาสิ
เอาใช่
เราอยู่ๆก็ไม่ได้ประเทศเออ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียทหาร
ไม่เสียเลือดเสียเนื้อ
ซึ่ง มันจะดีมากถ้าเกิดฮิตเลอร์ไม่ใช่คน บ้าเลือดแล้วก็บ้าคลั่ง
คือถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่ฮิตเลอร์เนี่ยอาจจะทำตาม
อาจจะทำได้ดี
ยังไงฮะเขาว่ายังไงฮะ
ในปี 1938 ของเดือนกันยา มี
อ๋อนี่ก่อนเกิดสงครามโลกปีเดียว
ปีเดียวใช่ปีเดียวเลยนะ เพราะว่า สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเกิดกันยาเหมือนกัน 39 ซึ่งปี
1939
38 กันยาเนี่ยมีการ เหตุการณ์หนึ่งที่เรียกว่า Munich Conference เกิดขึ้น
คืออะไรครับ
Munich Conference นะฮะก็คือเหตุการณ์ที่เนวิลแชมเบอร์เลนเนี่ยบินไป มิวนิกที่ เยอรมนี แล้วก็เจรจากับฮิตเลอร์ว่า คุณจะได้ซูเดเทนแลนด์
ซึ่งอยู่ในเช็กโกสโลวาเกีย
ซึ่งอยู่ในเช็กโกสโลวาเกียเนี่ย
ครับผม
ไป แต่ว่าคุณห้ามบุกเช็กโกสโลวาเกียนะ
เหมือนให้ครึ่งหนึ่งไหม ส่วนหนึ่ง
ให้ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าห้ามบุกทั้งประเทศให้แค่นี้พอ
นี่เป็นนโยบายแปลกๆอยู่ๆอังกฤษบอกเยอรมันให้ไปยึดเช็กโกสโลวาเกียได้
ต้อง
ซึ่งก็คือซูเดเทนแลนด์
ใช่
แล้วเช็กโกเขายังไงฮะ
เขาไม่ได้อยู่ในการประชุมนี้ด้วยซ้ำ
ไม่รู้ตัว
คือ เขารู้แต่ว่าเขาไม่ได้พูดอะไร คือเขารู้นะฮะ แต่ว่า เขาไม่ได้อยู่ในการประชุม
เขาทำอะไรไม่ได้หรือเปล่า
เขาทำอะไรไม่ได้ด้วย
อืม
ก็ตามนั้นก็คือ เช็กโกสโลวาเกียเนี่ย ส่วนที่ชื่อซูเดเทนแลนด์ก็โดนยึดไป ซึ่งเอาจริงๆนะฮะ มันค่อนข้างไม่แฟร์ด้วย
ไม่แฟร์สิอยู่ๆอังกฤษเป็นใครอ่ะไปบอกเช็กโกสโลวาเกียว่าไอ้ยคุณแบ่งพื้นที่ให้เยอรมันนะ
อ่า
ได้ไปเกิดสงครามเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
อืม อ่ะ
เช็กก็ไม่พอใจถ้าพูดตรงๆแล้ว
ครับ
แต่เขาก็ต้องยอมนะทำอะไรไม่ได้ เดือนมีนาคมปี 1939
โอ้โหมาแล้วนะ เข้าสู่ปีแล้ว
เริ่ม เข้าสู่ปี 39 แล้ว ฮิตเลอร์ บุก เช็กโกสโลวาเกียทั้งประเทศ
หยุดเลยตรงนี้เลย อังกฤษยกให้ยกซูเดเทแลนด์ให้
ยึดซูเดเทนแลนด์
ซึ่งตอนแรกเยอรมันตกลง
ตกลง
จะไม่บุก
ไม่บุกเช็กโกสโลวาเกีย
ยังไม่ถึงปีเลย
ไม่ถึงปี
ยึดทั้งประเทศ
ยึดทั้งประเทศนะ
ฮิตเลอร์ใช่ไหม
ฮิตเลอร์แน่นอน
โอ้เขาเยี่ยมมากแล้วไงฮะ
เนวิลแชมเบอร์เลนเนี่ย รู้แล้วว่า เชื่อใจไม่ได้
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่แน่
เอาไม่อยู่แล้ว เชื่อใจไม่ได้
อ่าฮะ
ปล่อยไปก่อน
ก็ไปทำอะไร
ทำแต่ว่า เตรียมทหาร
อ๋อคือยังไม่ แสดงอภินิหาร
ยังไม่แสดงอภินิหารแต่ปล่อยไปก่อน
โอเค ไปเตรียมตัวอยู่
ไปเตรียมตัว
ครับผม
อังกฤษฝรั่งเศสเตรียมตัว
อืม
ในช่วงเดือนสิงหาปี 1939
อือฮึ
ฮิตเลอร์กับสตาลินเนี่ยเซ็นสัญญาที่ชื่อว่า Nazi Soviet Pact
สิงหาปี1939
ถูกต้อง
นี่คุณไล่เป็นไทม์ไลน์เลยนะตั้งแต่มีนาสิงหาเพราะว่าเดือนหน้านี่คือ
ต้อง เดือนหน้านี่คือสงครามโลกครั้งที่สองเลย
<laughs> ก็คือตอนนี้โซเวียตกับเยอรมันเป็นพันธมิตรกันแล้ว
ต้อง
คือถ้าใครจำได้เนี่ยย้อนกลับไปสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย เยอรมันเนี่ยต้องสู้กับทั้งอังกฤษฝรั่งเศสและก็ทางโซเวียตด้วย
รัสเซียสมัยนั้นเรียกรัสเซียอยู่
แต่สมัยนั้นเรียกรัสเซีย
ถูกต้อง
ซึ่งตอนนั้นอ่ะรัสเซียทหารเนี่ยยังไม่ได้เข้มแข็งเท่ากับการที่เป็นโซเวียตในปัจจุบัน
ถูกต้อง
เยอรมันก็แย่แล้ว
เยอรมันก็แย่
ก็เลยรู้เลยว่า ต้องรบหลายทางไม่ได้ ก็เลยไปเป็นพันธมิตรซะ
ต้องฮะซึ่ง เหตุผลนั้นก็เป็นหนึ่งเหตุผลทำไมเยอรมันถึงต้องเซ็นกับโซเวียต
อือฮึ
สองโซเวียตเขาไม่พอใจอังกฤษกับฝรั่งเศส
เรื่องอะไรฮะ
เพราะว่าในการประชุมที่มิวนิกเนี่ยหรือ Munich Conference เนี่ย ไม่มีสตาลินอยู่ในการประชุม
อื
เขารู้สึกไม่พอใจ
ม ไอ้ที่ยกเช็กโกสโลวาเกียนะสุเดเทนแลนด์นะ
ใช่ฮะเขารู้สึกไม่พอใจว่าทำไมเขาไม่ได้อยู่ในนั้น
อืม
เขาเลยรู้สึกว่าเออฝรั่งเศสเนี่ยอังกฤษเนี่ยเชื่อถือไม่ได้
ทั้งที่ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เลยเหมือนร่วมรบกันมา
ใช่
โอเคแล้วไงต่อฮะ
อ่า ก็เหตุผลที่สาม เป็นเหตุผลลับๆมันมี สิ่งลับๆในสนธิสัญญา
ครับผมยังไงฮะ
โปแลนด์จะถูกแบ่งเป็นสองฝ่าย
เพื่อ
เพื่อเป็น ได้เมืองคุณไม่เอาเหรอ
ก็คือทั้งโซเวียตแล้วก็เยอรมันตกลงแบ่งกัน
แบ่งกันนะเป็น โปแลนด์ตะวันออกโปแลนด์ตะวันตก
อืมฝั่งหนึ่งปกครองโดยเยอรมัน
โปแลนด์ตะวันออก ใช่ฮะ
ฝั่งหนึ่งปกครองโดยโซเวียต
ต้อง
ครับผมเอา
เอา หนึ่งอาทิตย์หลังจากการทำสัญญา โปแลนด์ถูกบุกโดยเยอรมัน
หลังจากที่ไปทำสัญญากับโซเวียตมาหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น เยอรมันบุกเลย
ถูกต้องคุณรู้ไหมว่ามันเลวร้ายตรงไหน
ยังไงฮะ
เยอรมันน่ะเคยเซ็นสัญญากับโปแลนด์ไว้ว่าจะไม่บุกโปแลนด์
เคยเซ็นสัญญากันไปด้วย
ถูกต้องฮะเป็นเวลาสัญญาเนี้ยมีอายุ10 ปี
10 ปีด้วย
ถูกต้องฮะ เขาจะไม่บุกโปแลนด์ แสดงว่าถ้าหมด10 ปีเนี้ยเขาบุกโปแลนด์ได้
แสดงว่าตอนที่บุกนี้ยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะ
ซึ่งผมมองว่าก่อนหน้านี้ที่เยอรมันไม่บุกอะเพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นพันธมิตรกับโซเวียต นี่ไงพอเป็นปุ๊บหนึ่งอาทิตย์บุกเลย
ใช่ก็เป็นไปได้นั่นก็ถูกต้อง
อืม
คือ อันนี้จะเป็นคำศัพท์ทางประวัติศาสตร์ นะ ไม่เชิงประวัติศาสตร์ก็เป็นทางการรบมากกว่า
อืม
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า non-aggression pact
คืออะไรครับ
อย่างที่ฮิตเลอร์เซ็นกับโซเวียตก็คือ non-aggression pact ก็คือ non-aggression pact ก็คือไม่มีการต่อสู้ระหว่างกัน
อืม
แจ๊ดเซ็น non-aggression pact กับคุณแจ๊ดจะไม่มีปัญหากับคุณ
ถ้าใครเล่นเกมสงครามจะรู้ว่านี่มันคือเหมือนสนธิสัญญาพันธมิตร
ใช่
เป็นพันธมิตรกันนะอะไรเงี้ย
ใช่อะไรประมาณนั้น ซึ่งจะใช้บ่อยมากในสมัยก่อน เพราะว่าสมัยก่อนจะมีแบบการร่วมมือการต่อสู้อะไรกัน
อืม อืมแล้วตอนที่เยอรมันบุกโปแลนด์แล้วอังกฤษกับฝรั่งเศสว่าไง
ตอนที่เยอรมันบุกโปแลนด์ อังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยเตือนเยอรมันว่าให้ออกจากโปแลนด์ให้เวลา2 วัน
ก็คือถ้าไม่ออก
ถ้าไม่ออกจะเกิดสงครามขึ้น
คือประกาศแล้วเหรอ
ประกาศนะ
อืม
คุณอย่าลืมนะว่าฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยเขาไม่เคยทำอะไรเลยนะเวลาเกิดเรื่องขึ้น
อืม
ดูอย่างเช่นการบุกของอิตาลีกับอาบิสซิเนีย ก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจน
ก็ อ่า
แต่เป็นรูปธรรมที่เห็นได้
ก็แค่เหมือนเตือน
เตือนอะไรอีกอ่ะเนี่ยอย่างบุกเช็กเนี่ยฮิตเลอร์เขาก็ไม่ได้เห็นว่าบุกเช็กแล้วจะมีปัญหาอะไร ก็บุกได้
อืม
การบุกรุกของเขาที่โปแลนด์เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขามีโซเวียตหนุนหลังเขามีอิตาลีหนุนหลังเขาเซ็น non-aggression pact กับอิตาลีกับโซเวียต
อืม
ฝรั่งเศสกับอังกฤษไม่น่าจะทำอะไร
คือเหมือนประมาณว่าตัวเองมีพวกแล้ว
ใช่และอีกอย่าง ตอนเขาบุกเชโกสโลวาเกียอังกฤษกับฝรั่งเศสไม่ได้ทำอะไร แล้วทำไมเขาถึงจะต้องมาทำ
จะมากลัวว่าถ้าบุกโปแลนด์แล้วจะเป็นไร
ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่
มีอังกฤษกับฝรั่งเศสมีเอฟเฟกต์
หลังจาก2 วันฮิตเลอร์ไม่ออกจากโปแลนด์
อ่าฮะ
ประกาศสงครามเลย
เอาจริง
เอาจริง ซึ่งสงครามนี้คือสงครามโลกครั้งที่สอง
นี่เราเล่ามาตั้งนานเนี่ยเพื่อปูทาง
ปูทางนะ
นี่หนังอเวนเจอร์ปะเนี่ย
<laughs> ใช้เวลาตั้งแต่ 2012 ถึง 2019
โอ้โหนี่ถ้าเป็นเกมคริสตศักราชขึ้นแล้วเนี่ย คือปูตั้งแต่สนธิสัญญาแวร์ซาย
ใช่ครับ
เล่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนิดหน่อยจนมาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ใน EP ที่สี่นี้เราเข้าสงครามโลกครั้งที่สองแล้วนะ
ถูกต้อง
ยังไงครับเริ่ม
เยอรมันน่ะช็อกมากว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอ
บุกเช็กก็ไม่เห็นเป็นไรอิตาลีบุกอาบิสซิเนียก็ไม่เห็นเป็นไร
ใช่ ญี่ปุ่นบุกมันชูเรียไม่เห็นเป็นไร
ก็ไม่เป็นไรพอเยอรมันบุกโปแลนด์เท่านั้น
มีสงคราม งงดิ
อืม
งงว่าฮะนี่มันอะไรกัน เขามีstrategy อย่างหนึ่ง strategy ก็เหมือนกลยุทธ์
อืม
ที่เรียกว่า blitzkrieg ก็คือการนำทัพเขาเรียกว่าอะไร ต่อสู้แบบเร็วๆ
อืม
เร็วๆเลย ทุกอย่างต้องเร็ว และเร็ว นั่นคือ
ถ้าเป็นกลยุทธ์แบบนี้มันจะทำให้ ศัตรูอะไม่ทันตั้งตัว
อ่า
แล้วมันจะได้ผลถ้าสมมติว่าศัตรูไม่เตรียมตัวไม่ทันจริง
ไม่ทัน จะได้ผลดีด้วยถ้าศัตรูไม่ได้
ๆใช่
เตรียมตัวจริง
พันธมิตรจะมาช่วยก็ไม่ทัน
ใช่
อะไรประมาณนั้น
ก็ฮิตเลอร์ก็ใช้Blitzkrieg ในการสู้ในสงครามโลกครั้งที่สอง
อืมพูดเกริ่นซะหน่อย
ต้องพูดเกริ่นไว้ก่อน
ครับผม
ว่า ฮิตเลอร์เนี่ยจะจมเพราะว่าเชื่อใจลูกน้องตัวเอง
อันนี้คือคุณ spoil สงครามโลกครั้งที่สอง
ถูกต้องนะ
คือ EP เนี้ยก็จะจริงๆก็ประมาณนี้
ใช่
เพราะว่าเราจะเล่าว่ามันกำลังจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว
ใช่ ใช่ครับเหตุการณ์ที่พูดไปในคลิปเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ ก้าวเข้าสงครามโลกครั้งที่สอง
แล้วบุคคลที่คุณกำลังจะเอ่ยถึง จะเอ่ยถึง EP นี้หรือ EP หน้า ลูกน้อง
เราจะเกริ่นก่อน
ลูกน้องคนนี้
เราจะพูดถึงตอนนี้เลยก็ได้
โอเค
คุณโจเซฟ กาเบลเนี่ยเขาเป็น Minister of Propaganda ของเยอรมัน
น่าจะเป็นเหมือนมือซ้ายมือขวาของฮิตเลอร์นะ
ประมาณนั้นใช่ครับซึ่ง Minister of Propaganda ก็คล้ายๆแบบ คนดูแลเกี่ยวกับเรื่อง
ภาพลักษณ์
ใช่ภาพลักษณ์ของพรรคนาซีอะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ดีมากเลยนะคนนี้ เขา
โจเซฟกาเบล
โจเซฟ กาเบลเขาเป็นคนที่ไม่ดีสักเท่าไหร่
ครับผม
เขาเคยทำหนังเกี่ยวกับว่าการฆ่าคนพิการเป็นสิ่งที่ดี เป็นหนังนี้จริงๆนะ
นี่คือฟังแค่นี้ก็รู้สึกว่า
ไม่ดีนะ
ไม่น่าจะใช่คนปกติ
ไม่น่าจะซึ่งปัญหาเนี่ยของหนังเรื่องนี้คือ มีนักวิจัยหลายคนในปัจจุบันที่ดูแล้วเนี่ย เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่อันตรายที่สุดในโลก เพราะว่าเขาบอกว่า พอหลังจากเขาดูเนี่ย เขายังถามจิตใต้สำนึกของตัวเองเลยว่า คนพิการมันไม่ดีจริงหรือเปล่า
แสดงว่าเอาจริงถ้าเป็นคนพื้นฐานเรารู้ว่าเราไม่ควรทำร้ายคนพิการแต่หนังเรื่องนี้มันกำลังจะสื่อว่าการฆ่าคนพิการ
ต้อง เป็นสิ่งที่ดี
ไม่ใช่สิ่งผิด
ไม่ใช่สิ่งผิดเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำ
อะไรแบบนี้
สิ่งที่ดีเลยนะ
โอเคคุณอย่าเพิ่ง spoil คุณอย่าเพิ่ง
เพราะว่า
spoil ต้องติดตามต่อดิ คือต้องบอกงี้เดี๋ยวคลิปหน้า
อ่ะ
คุณ JazzCaliban เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง
ถูกต้องจะเข้าสงคราม
แล้วก็จะเล่าไปจนถึง จุดวาระสุดท้ายแห่งการล่มสลาย
ของเยอรมัน Reich
จะจบในคลิปเดียวเลยเหรอสงครามโลกครั้งที่สอง
ถูกต้องนะ
โอ้โหคุณรวบเลยเดียว
อาจจะเป็นเยอรมัน EP สงครามโลกครั้งที่1 EP 5.1
Infinity War และ Endgame
อะไรประมาณนั้น
พาด โอเคอันนี้คือตัวละครที่ ถ้าจำชื่อไว้เนี่ยรับรองไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดนะโจเซฟเกเบล
ครับผม
เขาจะเป็นคนที่ทำให้เกม พลิกในสงครามโลกครั้งที่สอง
จะดีอยู่แล้วอย่างนี้นะ
ประมาณนั้น
จะดีอยู่แล้ว โอเคงั้นวันนี้เราก็จะจบกันเพียงเท่านี้
อืม
นะครับผม ใครที่ฟังมาตั้งแต่ต้นคลิปก็น่าจะได้สาระความรู้
ครับผม
เกี่ยวกับว่าทำไมสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร
ถูกต้อง
คือก่อนหน้านี้หลายๆคลิปเนี่ยมันเป็นการเล่าปูมา
ปูมา
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเหมือนที่เยอรมันบอกว่าเฮ้ยบุกเช็กก็ไม่เป็นไรทำไมบุกโปแลนด์แล้วอยู่ๆเกิดสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้มันมีมาก่อนแล้ว
อ่ามันมีมาก่อนแล้ว
ครับผมวันนี้เราสองคน
ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
Ob ich bei Milan, Jung im kühlen Kamelin. Wir sind verloren, wir sind verloren, wir sind verloren, wir sind verloren. So